ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับแม่หนิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดของคุณพ่อ วันนี้นะอาจจะพาน้องลูคัส ไป <laughs> ไปเดินเล่นหรือไปเล่นเกมแถวๆบ้านกันนะคะ นานๆทีจะพาน้องออกไปทีนั่นเองนะทุกคน ไปเที่ยวหน่อยลูก วันนี้นอนยังถามหน่อย นอนยัง ยังไม่นอนครับ เราไปเที่ยวกันครับ เราจะกลับมานอนครับ โอเคลูก หิวยังครับลูก หิวยัง หิวไหม หืมหิวไหม Say hi หน่อย Say hi หน่อย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยิ้มด้วย โชว์ฟันแปดซี่หน่อยลูก โชว์ฟันแปดซี่หน่อยดิ โอ้ยสวัสดีครับผม โอ้ ตอนนี้น้องลูคัสนะคะ ก็ได้หนึ่งปีกับห้าเดือนแล้วนั่นเองนะทุกคน วันนี้แม่จะพาไปเดินเล่นด้วยนะครับ จะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยนะครับ บ๊ายบาย
I think so.
It's too quiet. I have a bad feeling about this.
ออกมาแล้วนะทุกคนรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ ไปซื้อของนะคะ แล้วก็พาลูกไปเดินเล่นเล่นของเล่นเป็น เป็นคล้ายๆรูทีนของเราเลยก็ว่าได้นะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่พาลูกไปเดินเล่นก็ ไปซื้อของไปช้อปปิ้งไป ร้านกาแฟกาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ นอกจากที่เรา แพ็คของที่บ้านนะคะ แล้วก็เลี้ยงลูกนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ